กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfectcar Channel ของเรานะครับผมวันนี้เป็นในส่วนของ EP พิเศษนะครับเดี๋ยวพามาดูสต็อกส่วนหนึ่งทางด้านหลังของร้านของเรานิดนึงนะครับผมว่าเรามีรถรุ่นไหนแบบไหนบ้าง แต่ว่าวันนี้จะเน้นในส่วนของรถ D segment รถ Luxury Car รถ segment ของผู้บริหารที่รับรองว่าขับแล้วกระแสสังคมตอบรับดีมากๆ ขับแล้วดูมีตังค์อ่ะก็ต้องบอกว่าดูไม่จนแน่นอนครับคุณผู้ชม ผมแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วกัน เดี๋ยวฝั่งซ้ายไปดูในอีกคลิปหนึ่งอีกพีหนึ่งวันนี้เรามาดูฝั่งขวามือของผมก่อนนะครับผมทุกคันของเรานะครับผมคันในโซนนี้นะเป็นของ Honda หมดเลยนะครับผมทุกคันเป็นช่วงล่างแบบปีกนกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้า Accord G8 คันนี้ Accord G9 Accord G9 m e n a c h และเป็น Civic FK มีแฝง C Car มาด้วยคันหนึ่งเป็นรถ C segment นะครับผมไซส์เล็กกว่านิดนึงแต่ว่าช่วงล่างไม่แพ้กันเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มจากคันนี้เลยแล้วกันครับผมคันนี้ผมซื้อเข้ามาเองลูกค้ามา turn หน้าร้านนะครับผมเอาเจ้า Accord G8 คันนี้มาไว้ให้กับผมและขับรถเจ้า Camry 2.0 G Extremo กลับไปนะครับ คันนี้ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับผมใครสนใจจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยผม insert ข้อมูลเอาไว้ให้นะครับผมก็คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆ สวยงามครับ เป็นรถปี 2010 นะครับคุณผู้ชมเป็นเกรดรุ่น 2.0 EL นะครับก็ต้องบอกเลยว่า G8 ทุกวันนี้ในตลาดได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับผมยังได้รับการนิยมดีอยู่มาก เพราะว่าดีไซน์ของ Honda ไม่เคยเก่า ไม่เคยล้าสมัยทุกคันนะก็ต้องบอกว่าดีไซน์เขาเป็น Luxury ที่มีกลิ่นอายความเป็นสปอร์ตความเปรี้ยวๆมาด้วย แต่เดี๋ยวรอดูเลยครับ ความเปรี้ยวจะค่อยๆ ไล่เลเวลขึ้นไปให้นะครับผมมาอันนี้เป็น step เริ่มต้นราคา 377 วาง 2,000 ลด 20,000 เหลือ 357 ฟรีจัดฟรีโอนทุกคันในเต็นท์ของเรานะครับผมไฟแนนซ์นะฟรีจัดฟรีโอน warranty มีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนให้รับประกันเครื่องเกียร์กล่องฟรีค่าแรงค่าอะไรทุกคันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมเดินรอบๆ ดูคันนี้หน่อยนะครับคันนี้เจ้าของเอามาขายชื่อพี่หลังนะครับผมเอามาขายพี่หลังนี่น่ารักมากๆเลยครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมไฟท้ายก็ใหม่ๆเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผมใครที่อยากหารถออก 2,000 นะครับผมหรือว่า ใช้เงินน้อยที่สุดอะไม่เกิน 5,000นะคุณผู้ชม แล้วก็อยากผ่อนเดือนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ คันนี้จัดได้นะครับผมสามารถทำให้คุณผู้ชมได้นะกับเจ้า Accord G8 รถ segment ผู้บริหารข้าราชการเกษียณหลายท่านชอบนะครับ ชอบมากเพราะไปต่างจังหวัดไกลๆ รถพวกนี้มันขับแล้วไม่เหนื่อยครับ โอเค มาอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ไล่เลเวลขึ้นมานิดนึงแล้วครับ คันนี้เป็นเจ้า Accord ตัว G9 ครับคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้เป็นตัว G9 ขยับขึ้นมาแล้วนะ body มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับ body ไซส์ใหญ่ขึ้น segment เดียวกันแต่ไซส์ใหญ่ขึ้น มีไฟหน้าที่เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับผม คันนี้เป็นรถเกียร์รุ่น 2.0 EL ปี 2015 นะครับ ทั้ง 4 คันนี้ช่วงล่างเหมือนกันเลย ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบปีกนกอิสระนะคุณผู้ชมนะ อันนี้สิ่งที่เพิ่มมาจาก G8 นะครับผมคือไซส์ใหญ่กว่ายางอันนี้คันนี้ยางปีใหม่นะครับ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือราคาที่ตั้งขายในหน้า เรียกว่าในแคตตาล็อกออนไลน์ของเราอะนะ เดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณโปรดิวเซอร์ ที่ตั้งขายไว้จริงๆอะเราตั้งขายไว้ที่ 657,000 บาทนะครับ แต่ไอ้เจ้าคันนี้ที่ผมบอกว่าผมทำโปรพิเศษมาในรถ 80 คัน ถ้าใครดูไลฟ์สดผมบ่อยๆจะเห็นนะ คันนี้ตอนนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยคุณผู้ชมสำหรับช่วงสงกรานต์นะอ่ะ อันนี้ 657 เนี่ยราคาหน้าเว็บไซต์คันนี้เลย มาทางนี้ก็ได้ 657 นะ ให้เห็นรถด้วยเลย 6 5 657,000 แต่เอาไปเลย 517,000 บาท จบทุกอย่างพี่
เท่าไหร่นะครับ
517,000 บาท คิดเอาเองว่ารถไปเท่าไหร่ คิดไม่ทันครับผม เป็นคนตัวเล็กช้า เอาจริง 517 ให้จริงๆ ถ้าใครสนใจเบอร์โทรด้านล่าง พี่โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆ insert เอาไว้ให้ add LINE เข้ามาได้ ขอดูรูปก็ได้ ขอ location ก็ได้ ไม่ห่วงสแกน QR code กันมาได้นะ 657 เหลือ 517 ฟรีจัดโอนคุณผู้ชม มาดูกันเลยได้อะไรบ้าง 517 คันนี้ รถ 2.0 EL ปี 15 นะครับ ปี 15 ปีไม่ได้เก่านะคุณผู้ชมนะ มือเปิดโครเมียมกุญแจแบบ keyless สอดมือเข้าไปรถปลดล็อกให้เองอัตโนมัติไฟท้ายพร้อมโลโก้ iVTEC นะ เติม E85 ได้แล้ว คันนี้เสาอากาศไม่มีเหมือน G8 นะครับ เสาอากาศอยู่ในไล่ฝ้าด้านหลังนะครับผมพัฒนาขึ้นมาในอีก generation หนึ่งนะคุณผู้ชม สี body รถเดิมๆ สวยๆ ได้ยางปีใหม่ๆ นะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่ง517 นะ 517 จบเลยคันนี้ ป้ายแดงอยู่ล้านสี่ครับ ล้านสี่ล้านสี่ได้ 2.0e ด้วยไม่ได้ EL แต่คันนี้เอาไปเลย 517 ราคาถูกกว่า Eco Car ครับพี่ ราคาถูกกว่า Almera ตัว EL อ่ะ Almera ตัว EL ขาย 559 อันนี้เอาไปเลย Accord รถ segment ผู้บริหารใหม่ๆ อย่างนี้นะครับผมคนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าต้องการเรียกว่าปกครองลูกน้อง หรือว่าต้องการภาพลักษณ์นิดนึงก็ผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้มาดูกันได้นะคุณผู้ชม มาส่วนของคันนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าความเปรี้ยวเริ่มไล่เกรดขึ้นมาแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ค่อยๆจากละมุน เริ่มแบบแต่งตัวเป็นอันนี้เรียกว่าเริ่มเซ็กซี่แล้วครับผมสำหรับผมมองว่าเป็นรถอีก body หนึ่งที่ค่อนข้างเซ็กซี่มากกับ accessory ที่ใส่เพิ่มมาให้ครับสองคันนี้เป็น body เดียวกันเป็นตัว G9 นะครับผมแต่ว่าคันนี้ Minor Change มาแล้วสังเกตว่าไฟ Daytime Running Light ของเขาจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบไฟตาเพชรและตอนนี้ Honda ส่วนมากจะเป็นไฟตาเพชรกันเกือบทุกรุ่นเลยครับก็เริ่มมาตั้งแต่เจ้า Accord ตัว G8 Minor Change นะครับผมแล้วก็ไฟ day โทษครับไฟตัดหมอกทางด้านล่างของเขาก็เปลี่ยนดีไซน์ไปด้วยกระจังหน้าก็เปลี่ยนดีไซน์ไปด้วยนะครับคันนี้เป็นรถปีใหม่ๆครับคุณผู้ชม แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 EL นะครับผมเกรดรุ่น EL เป็นรถปี 2017 จดปี 2019 คันนี้เลขไมล์น้อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลเมตรครับคันนี้วางจอง 3,000 ลดให้ 30,000 นะครับผมราคาตั้งขายอยู่ที่ 957,000 บาทครับฟังไม่ผิดพี่ฟังไม่ผิดไม่ต้องตกใจครับผม 957 วาง 3,000 ลดให้ 30,000 เหลือ 927 นะคุณผู้ชมนะ หลายๆ คนอาจจะบอกโอ้ยราคามันสูง เออใช่จริงๆพี่ ตอนแรกๆผมฟังนะ ผมก็คิดว่าราคามันสูง แต่พอมองดูจริงๆครับ มันสูงเมื่อเราเทียบกับอะไรครับ ถ้าเกิดเทียบแบบตอนป้ายแดงนี่ก็ต้องบอกเลยว่า1.6 ล้านถ้าเทียบตลาดรถมือสองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ไม่ต่ำไม่ได้สูงอยู่กลางๆ แต่ผมมองว่าถ้าผมจะซื้อรถทั้งทีนะ ถ้าผมว่าถูกแพงไม่มีหรอก มีแค่จ่ายไหวกับจ่ายไม่ไหวสำหรับผมถ้าผมมีเรียกว่าศักยภาพผมจ่ายไหวนะ ผมก็เอารถปีใหม่ๆ คุณผู้ชมใช้นานๆ ไมล์น้อยๆ ไม่ต้อง service บ่อยๆ นะครับผมเรียกว่าใช้อยู่กับเราอีกนานๆไปเลย แล้วก็ที่สำคัญ Perfect เราขายด้วยความจริงใจครับ ทุกคันไม่มีชนหนักโครงสร้างหลักไม่มีจมน้ำน้ำท่วมกอไม้พลิกคว่ำไม่มีถ้ามีซื้อคืนเต็มราคา และได้ rate ดอกเบี้ย 2.79 ด้วยครับ rate ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผมออกได้ทุกอาชีพ rate ดอกเบี้ยนี้ออกรถ 2,000 ก็ได้ rate ดอกเบี้ยอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมรถใหม่ๆมีคันเดียวนะจริงๆ ตอนแรกมันก็มีอยู่หลายคันแหละแต่ตอนหลังอ่ะด้วยความที่ว่า body ของมันฮอตฮิตมากคุณผู้ชมก็เลยเนี่ยเหลือคันเดียวแล้วหามาเติมให้เรียกว่าให้มีให้ติดเต็นท์หน่อยแล้วกันครับผมมาแล้วก็อีกคันนึงครับ ขวัญใจวัยรุ่นไม่มีคนไหนไม่รู้จักแน่นอนครับผม Honda Civic FK Turbo 5 ประตูคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ ก็เรียกว่าความจริงก็เรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดใน 4 คันนี้แล้วกันครับ เป็นน้องเล็กสุดเพราะว่าเป็นรถ C segment ครับผมผมวัดไม่ได้ผมวัดหลักการเรียกว่าจัด segment รถเนี่ยเขาก็จัดลำดับจาก body รถนะครับผมความกว้างพวกนี้ก็ถ้าเจ้าพวก Accord พวกนี้ก็เท่ากับ Mercedes-Benz E-Class แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้า Civic ก็เป็นตัว C-Class นะครับผม ก็คันนี้ขวัญใจวัยรุ่นยอดนิยมกันนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับ กับเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบแรงม้า 173 ตัวสำหรับเจ้าคันนี้ รถใหม่ๆ สีดำสวยๆ จากโรงงานได้ยางใหม่ๆด้วยนะคุณ ผมทำคลิปเรียกว่าทำคลิปรีวิวคันนี้แบบไว้แบบพิเศษ เป็นเรียกว่าฉายเดี่ยวของเขาแล้วนะ นี่เดี๋ยว insert ให้ตรงนี้กดลิงก์เข้าไปดูกันได้นะครับผม มีฮอนโทษครับ มีตัวล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงามาให้เครื่อง 1.5 เทอร์โบเป็นรถแฮชแบ็กทรง 5 ประตู ช่วงล่างด้านท้ายเป็นแบบปีกนกนะครับผมถ่ายเทน้ำหนักอิสระ ข้อดีของปีกนกเนี่ยครับผมมันไม่เหมือนคานแข็งอย่างพวก Jazz City Yaris Mazda 2 พวกนั้นน่ะเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าเดินทางไกลๆอ่ะมันสมมติล้อด้านใดด้านหนึ่งมันตกหลุมมันจะตกทั้งคู่ อันนี้มันแยกกันเลยของใครของมัน ข้อดีคือไปต่างจังหวัดไกลๆนุ่มและไม่เหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาสบายจริงๆ ยกให้เจ้า Accord นะครับผม กันสาดแท้นะ ลูบไปมีตัวนูนปั๊ม Honda กันสาดแท้คันนี้ ก็ยังสวยๆครับผมอยู่ที่ Perfect Car ลาซาน 87 นะครับผมติดรถไฟฟ้าแบริ่ง ใครสนใจเดินทางมาไม่ถูกขอ location ตรงนี้ได้เลยนะ ขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนกับสาวก VTEC นะครับผม เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บอกเลยถ้า Accord เปรียบเหมือนความเปรี้ยวความสวย เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ความหวานความละมุนแบบแต้วณฐพรจะมาเลยนะครับผมแต้วไม่ได้มานะผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าผมจะพาไปดูกับอะไรที่บอกว่าเป็นสายละมุนครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ